เดี๋ยวมาดูในรุ่นต่อไปครับ สามพัน Pro ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการตรวจสภาพอยู่นะฮะ ตอนนี้ขึ้นตาชั่งละ หน่วยเปิดสุพรรณครับ <laughs> อ่ะตรวจสภาพเสร็จแล้วครับหนึ่งลำนะครับ มาอีกหนึ่งลำครับของศักดิ์เทอร์โบนะครับหน่วยเปิดสุพรรณเช่นเดียวกันครับ อ่ะคือชั่งน้ำหนักนะครับ มามาดูคู่แรกครับ
มึงบอกใจดีๆนะไม่เอายกหน้านะบอกพี่ไปเลย
ของสามพันโปรนะครับ
โอ้โห
ใช่ผม บอก
track A หน่วยเปิดสุพรรณครับ track B
ก็ไม่ได้อยากให้มันยกมันยกมันเองนะทำไง
ยกแล้วบอกว่าอย่ายกอย่ายก
บอลบุ๊กครับ
ดูเดี๋ยวยกแล้วหน้าตกไปข้างแล้ว
หลังจากที่ยกเครื่องมาแล้วนะครับ มาดูกันครับ
ข้างขวาตกแล้วครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาไป
run แรกครับ
service รถเนี่ย
อ่า
ผมห่วงอย่างเดียวครับกลัวเฟรมมันจะแบบมีปัญหาเพราะว่าจังหวะที่ยกสี่ห้าองศาเนี่ยมันสูงมาก
ใช่ครับ
นะครับ และกลัวจะวิ่งไม่ตรง
สุดท้ายแล้วครับถึงเวลานั้นครับยกก็ต้องไปครับ ถึงเวลา battle แล้วครับถ้ายกก็ต้องไปครับ
อ้อมเล็กน้อยแต่ก็ยังเหยียบต่อ
ต้องไปแล้วครับ
ณตอนนั้นเนี่ยโชคดีนะฮะที่เวลายังได้เข้ารอบมาด้วย
ต้องครับ
แต่ถ้าเกิดณตอนนั้นแล้วยกแล้วเสียการเสียโอกาสโดยใช่เหตุเลยนะฮะรถเขาแรงมากต้องต้องยอมรับตรงนี้นะยอมรับว่ามันแรงนะมันมียกครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูครับคู่นี้ครับทางด้าน track A นะครับหมายเลขสามศูนย์สี่ครับอนุวัฒน์จีหนุ่ยเปิดสุพรรณแบงค์วิทยาครับ
ดูคู่แรกครับ
ส่วนทางด้าน track B ครับหมายเลขสามสองเก้าครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลครับบอลบุ๊กสุพรรณสุพรรณสุพรรณยู
ในรุ่นสามพันโปรนะครับ
เอส เอ Racing Team ครับ
พี่พันธ์ฮะ ตอนนี้รถของบอลเนี่ยมันอยู่ฝั่งเรา
ครับ
ตั้งลำตั้งลำดีๆนะฮะต้องพร้อมนะฮะต้องออกข้างได้นะครับผมไม่รู้จะไปยกตรงนี้หรือเปล่า อย่ามายกตรงนี้
เนี่ย
ไม่ได้กลัวไปเทอร์โบกลัวรถยก
โอ้ไม่เป็นไรหรอกยกก็ไม่ได้ลงที่เราเราจะมาเก็บนี้ก่อน
ไม่มีสะเก็ดเลย
ใช่นะ
อ้าวพร้อมเลยนะครับเลยนะครับแข่งขันเลยเลยเลย
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ
เฮ้ย เสียงดีเสียงดีอยู่
ดีครับ
เสียงได้เสียงได้
อ่าเสียงได้
ได้
อ่ะมาดูกันครับ track A หน่วยเปิดสุพรรณครับ track B บอลบุ๊กสุพรรณ บอลออกฟาวแล้วครับ บอลออกฟาวครับ โอ้โห พี่หนุ่ยเข้าไป แปดจุดเก้าศูนย์ห้า ครับผม
เปิดครับ
หกสิบฟุต หนึ่งจุดสามหกห้า
จันวิทยา
ครับ
หกฟุตหนึ่งจุดสามหก
อินเต้ครับ อันนี้ครับจากทีมงานช่างวัดชลบุรีครับอาร์ตออโต้ช็อปแปดยูโร
มาครับ คันต่อไปครับ
ไอตัวนี้ไม่ธรรมดาครับสีส้มเนี่ย
สักเทอร์โบในเปิดสุพรรณครับ
อ่า
ขับโดยพี่เปิดครับ
อ่าไม่ธรรมดาครับของ
เป็น
ชลบุรีเนี่ย
เป็นรุ่นแรกๆที่ยกล้อเกือบได้ครับ
ถูกต้องนี่แหละ ตอนนี้เขาเปลี่ยนคือไม่ให้ยกต้องเป็นลานที่ดี
ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้ายกเนี่ยช่วงลอยไปเนี่ยมันเสียเวลา
ครับ
ลงมาแล้วก็อย่างที่เอกว่าแหละเสีย
ฝั่งนู้นจะเป็น
ถูกต้อง
การ
คันไหนเอ่ย
แล้วมันก็มัน
น่าจะเป็นของช่างวัดนะครับ
อุปกรณ์จะเสียด้วย
ผ่านปลายนี่ฮะช่างวัดนะวัดสะบือ ชงอย่างนี้ผมชงขนาดนี้นะเดี๋ยวค่อยดูนะ
ว่าไงนะว่าไงนะ ผมมันไม่ดัง
ผมโอ้ไม่มีใครรู้จักผมเพราะว่า
มันไม่ดัง
เออ ไม่ดังแต่ ดังตุ๊บ ต้องยกแล้วดังตุ๊บ
มาดูครับ track A นี่เป็น หนุ่ยเป๋อสุพรรณนะครับอันนี้เป็นเป๋อ
อ๋อวัดครับเหรอ
อ่
อ่ะ
โอ้ย
า
รอฝั่งนู้นแป๊บนึงนะครับ
ผมเรียกว่าวัดลุก
นี่มาถึงห้าทีแล้ว
track A หน่วยเปิดสุพรรณครับสักเทอร์โบนะครับ
สามหนึ่งนะฮะ อ่ามันดึงมันดึงซะจนกลมหมดแล้วเนี่ย
track B ฝั่งนู้นนะครับ
นะครับ ส่วนของทางศักดิ์เทอร์โบนะฮะหนุ่ยสุพรรณเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็น
อ่า หรือช่างวัดชมบุรีนะครับ
รถที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคัน
อาร์ตแปดริ้วครับผม
เพราะว่าเห็นบอกว่าช่วงซ้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะกินเกียร์
มาดูกันครับว่า
กินเทอร์โบ
ใครจะเข้าไปในรอบสี่คันนะครับ
แต่สองวัน สองวันหมดเกียร์ไปสามลูก
อ่า
โอ้สามลูก
แต่เวลาแข่งเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ดู
เดี๋ยวดู
ดูครับ โอ้โหเสียงมันไม่เหมือนกันเลยว่ะ
เดี๋ยวดูครับทางด้าน track A ครับ
เสียงสุพรรณกับเสียงชลบุรีมันมันคนละเสียงว่ะ
เขาเรียกว่าทำรถกันคนละเวอร์ชัน
คนละแบบเออคนละเวอร์เสียงคนละเสียงบางคนคิดว่าเฮ้ย
คนละเวอร์ชัน
modify แรงม้าพอๆกันต้องเท่ากันมันอาจจะต้องอะไรโอเคอาจจะเหมือนกันจริงเว้ยแต่วิธีการ
ถอยมาเข้าไฟครับ
tune up ต่างกัน
แปดนิ้วลงทุนถึงก็ตัดแปดนิ้วครับ
เข้าไฟนะครับมาดูเวลาครับ
สีนี่จัดจ้านมากครับส้มชมพูฮะ
เอาละครับถ้าเป็นส้มส้มระแวง
ส้มระแวงแดงดอกหย่อน
เอาละครับพอรอบครับแล้วมาดู
โอ้ จังหวัดเปล่านะครับ
เลยเรียบร้อย
โอ้โห หุย
เอาครับยืนจริงเลยครับ
โอ้โห
โอ้เข้า
โอ้โหแปดจุดหก
โอ้โหแปดจุดหกครับผม
แปดห้าอยู่แล้ว
โอ้โห
แปดจุดหกศูนย์สี่ครับบอกแล้วไปหนึ่ง้เจ็ด
หกสิบฟุตหนึ่งจุดหนึ่งเลยโอ ย
กู
ห้า
หกสิบฟุตหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ต้องไปหาสลีปแล้วว่า เวลา อี ทีแปดจุดห้าครั้งแรกหรือไม่
สี่ร้อย โอ้โหแปดจุดหกครับผม
นะครับแปดจุด ห้าหรือเปล่า
มาดู อี ที อีกทีนะครับเวลา
หกศูนย์สี่
อีที นะครับ
ได้นะ อี ที ดูให้หน่อย
เวลา เอทีอยู่ที่
พี่พัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าครับท่านผู้ชมฮะถึงบอกเลยว่าเห็นไหมตอนซ้อมจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลา
อยู่ที่แปด จุดหกศูนย์สี่ครับผม
เดี๋ยวดูฮะ
หกสิบฟุต หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าครับ
เป็นไปตามคาดหมายเซอร์ไพรส์ โอ้โห
อ่ะ
วัดการยางรถทั่วไป
ป๊อกแปดเร็วครับ แต่ที่จริงแล้วพี่
นะครับหมายเลขสาม
ช่างป๊อกจะเจอกับช่างป๊อกเหมือนกันนะครับ
ครับเจอกัน และเดี๋ยวคู่ต่อไป standby เลยนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นหมายเลขสามศูนย์เจ็ดครับสุพรรณบุษราพลวัฒน์ครับช่างวัดชลบุรีเก่งการยางนครศรีธรรมราชครับ
อ่า แต่ว่าของคันของอาร์มนะครับบายไปนะครับให้ หมาการยางเข้ามานะครับ
วัดยังเหลืออีกคันเว้ย ไอ้เหลือเก่งกันยาอีกคันนึงวัด
ก็เดี๋ยวช่างป๊อกจะวิ่งลองเวลานะครับ
เดี๋ยวเราเรียกวัดพิจิตรมาจูหน่อยดิ
ขับโดยต้นสับเบานะครับ
มาครับ ต้องวิ่งเอาเวลานะครับเพื่อที่จะเอาเวลาไปจับคู่นะฮะ จะดีหรือไม่ก็ตามก็ต้องวิ่งวิ่งเพื่อที่จะเอาเวลาไปจับคู่ในรอบสี่คันนะครับ
มามาดูครับว่าจังป๊อตจะกดเวลาไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถอยเข้า เข้าจุดเบิร์นครับ
ต้องครับ
นะไม่เสี่ยงไม่แลก คือเสี่ยงได้ต้อง วิ่งเอาทรงครับวิ่งเอาทรงครับรักษาตัวเองด้วยนะฮะ
มาดูครับคันนี้หมายเลขสามศูนย์หนึ่งครับมงคลชัยแก้วรามครับทีมงานป๊อกแปดริ้ว
วิ่งแค่เอาตรงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะกดเต็มไหมนะฮะ
มาสการยา
ต้องครับ
นะครับก็
วัด อยู่ฉะเชิงเทราแล้ว
ไม่แลกไม่แลก
อ่า
ไม่แลกครับก็เอาเอาตัวเองให้เข้าไปก่อนเพราะว่าได้เปรียบแล้วนะถือว่าได้เปรียบนะ
แต่แต่แต่ผมคิดว่า
ไม่ต้องโหน ว่า
เขาต้องแลกเพื่อบันทึกเวลา
อ๋อ
อืม อย่าลืมนะ
มาแล้วครับ
งานนี้ก็ตามหาแปดห้ากันอยู่นะ เมื่อกี้นี้เป็นไง
แต่เป็น อาร์ พี ด้วยไงเวลาแลกไปทุกอย่างมันก็อ่ะอยู่ที่การตัดสินใจของทาง ทางนักแข่งแล้วก็ทางอูแล้วนะครับว่าจะบรรทุกเลยไหม มาสการยางครับ เรียบร้อยเลย ยาวไป
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังไงเข้าอยู่แล้ว
ออกฟาวนะครับ
รอบอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับไงเข้ารอบอยู่แล้วนะครับ
คันต่อไปครับ
เพราะว่าเจอกันเองดิ
ใช่
ไปเจอคนอื่นแล้วออกอย่างนี้
คู่แล้วเนี่ยรถอ่ะ
มาดูอีกคู่นึงครับ
ดวงนี่อยู่ที่สุราษฎร์
สุราษฎร์ใช่
นะครับเก่งกายาอยู่นครศรี
จังหวัดชลบุรีครับ
อ่าฝั่งนี้ก็
รถทำไมเป็นสี
เก่งการยาง
ดูแล้ว
เปลี่ยนมานานแล้ว
ปกติตอนแรกจะเป็นสีเหลืองเหลือง
พบกับ
อ่าเหลือง
ส่วน
แล้วคันนี้จะเป็นสีแดงนะเบิร์ดเนี่ย
เบิร์ด
ใช่ครับ หมายเลขสามหนึ่งห้าครับแท็กบีครับ
เบิร์ดพุ่มดวงนะครับ
สุภเวศอิจิระกุญชรครับ
ครับ
พุ่มดวงเซนเตอร์แม็กสุราษฎร์ธานีครับเอเลสซิ่งกลาดครับ
เอเรตติ้งกลาดนะครับ
แล้วเป็นร้านยางทั้งคู่เลยนะ
ถูกต้องครับ
ร้านยางที่นครศรีธรรมราชกับร้านยางที่สุราษฎร์ธานี
เอาละครับงานนี้เขาเรียกสุดแดนใต้เปล่าวะ
เหนือใต้
อ๋อใช่
อ่า
ใต้แล้วกันอ่ะเหนือใต้ครับ
เหนือใต้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ด้วยกันพี่น้องครับ
อ๋อ เอาแล้ว
ว่าใครจะรู้อีก
เอาพร้อมแล้วเปิดยางเลยครับ
เอาเลยครับเปิดเลย เอาเว้ยเก่งการยางเสียงดีฮะ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ
อ่ะถอยมาเข้าไฟครับ
หลังจากนั้นแต่งตัวกันฮะ
มาดูกันคู่นี้ครับ
นี่ฮะพี่พันธ์ฮะนี่ฮะ นี่ครับดูเลยฮะดูทางรับลมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮะนี่ครับทางรับลมของรถทุกดวงฮะ
เดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้อีก
นี่แม่งรับลูกบอลได้ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวให้ดู เอาละครับมาดูครับทางด้าน track A ครับสุวัฒน์กุศลาบุรวัฒน์ครับช่างวัดชลบุรีเก่งการยางนครศรีธรรมราชครับส่วนทางด้าน track B ครับสุภเวชกศิลกุญชรครับพุ่มพวงสุราษฎร์สุราษฎร์ธานีเอ๊ะ
ครับ track A หกสิบจุดสองครับ track B หกหกสิบหกจุดสี่ครับเวลาครับ
ดูปลายเส้นครับ
อ่าช่างวัดเข้าไปครับ
ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับ
จุดเก้าหกสองครับ
แปดจุดเก้าหกสองครับ
นะฮะของช่างวัดเก่งการยาง
track B วิ่งเก้าเลยนะครับ
คุมดวงเอเรซิกาลาดเข้าไปที่
เก้าเท่าไหร่เอ่ย รอดู
เก้าจุดห้าหนึ่งสามครับ
อ่าเก้าจุดห้าหนึ่งสามครับ
เพราะฉะนั้น
ละ
ครับ
มาดูในรอบสี่คันนะครับ
เอากันละ
คู่แรกนะครับ พี่หนุ่ยพบพี่เปิดนะครับ
คู่เดียวกัน แต่คนละเจ้าของ
คู่เดียวกันนะครับ
ท่าเดียวกับนี่เลย
แต่ตอนนี้ตัดเทอร์โบเวลาดีสุดนะครับแปดจุดหกนะครับ
เราก็ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเทอร์โบ
อ่า
ผมว่าเทอร์โบอ่ะคันแดงเนี่ยของฝั่งเทอร์โบก็ใช้ของแบรนด์เขาอยู่แล้ว
อ่ะถอยเข้ามาจุด burn ครับ
อ่าฮะ
แต่ส่วน
มาครับ
พูดในสนามสปอร์ต
เข้าจุด burn ครับ
สนามเนี่ยของห้าเนี่ย
เนี่ย
หมดไปประมาณยี่สิบล้านแต่ว่าการทำโดมเดิมเดิมเดิม พร้อมแล้วเบิร์นแล้วประมาณ
มาเลย จัดไป go เอาละครับ
เสียงดีทั้งคู่ครับ
เพื่อนซีฮะที่มาที่ไปนะครับจุดกำเนิดของคำว่าหนุ่ยเป๋อสุพรรณนะเจอกันเองครับ ถึงจะเป็นเพื่อนกันขนาดไหนก็ตามเวลาแข่งไม่เกี่ยวแล้ว
นี่แหละครับเขาที่มาของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
นี่แหละฮะ
นะครับของแท้ครับ
นานๆเห็นทีแบบนี้นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่นะครับ
เอาละครับมาดูครับ
โอ้เอฟ ซี เยอะฮะ
งานนี้ คู่นี้ยกผลประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี หนุ่ยเป๋อเลยครับ
อัดไปเลยครับเต็มๆฮะป่าอ้อยเต็มๆเลยครับรุ่นนี้
นะครับ เอฟ ซี หนุ่ยเป๋อเอาไปเต็มๆครับคู่นี้ครับไม่ต้องเกี่ยงใครแล้วครับ
สุดสิ่งฮะ
แท็ก เอ นี่เป็นอนุวัฒน์มณีอินครับ หนุ่ยเป๋อสุพรรณแบงค์วิทยาครับส่วนทางด้านแท็กบีครับสลายุทธแพงมันครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
อ่ะ
สัก
มาดูกันครับ
เทอ
เข้าไฟครับ
โอ
โอ้ครับ อยู่ๆก็มาสักเถอะโอ้ไอเราก็มัวแต่มองรถอยู่
โอ้
พี่หนุ่ยเจอพี่เปอร์ครับ
กิดกันนิดนึงทีหลังให้ให้สัญญาณนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
track A พี่หนุ่ย
รอบนี้
track B พี่เปอร์ครับ
กฎข้อแรกว่ายังไงพี่พันธุ์
กฎข้อแรกห้ามเฝ้า
ข้อสอง
ห้ามเฝ้า
ที่เหลือแล้วแต่มึงเอา
อ่ะ
ต้องออกด้วย
โอ้พี่โมจุดสองครับ track
โอ้โหหนึ่งจุดหนึ่งสี่
B โอ้โห
หนุ่ย
แปด
หนึ่ง
หนึ่งจุด
ห้าหรือ
จุดหนึ่งเลย
ห้า
เปล่าแปดอ่ะ
ใครครับครับ
โอ้ย
แปดจุดหกสองสองครับ
เปิดครับ
track A
ไม่ดูดิเฉือน
โอ้พี่ดุยเฉือนไปนิดเดียวครับโอ้โห
แปดหกสองสองครับ หกสองสองกับแปดหกสามแปด
track พี่เป๋อแปดจุดหก
โอ้โห
ครับ
สามแปดครับโอ้โหนิดเดียว
นิดเดียวจุดเดียวครับผู้ชม
เย็น
นะ
มาครับคู่ที่สองครับป๊อกแปดเลี้ยวครับ
เมื่อกี้ศึกสุพรรณ
ตึกสุพรรณ
อันนี้ศึก ภาคตะวันออกอ่
ตะวันออก
พบกับช่างวัดชลบุรีนะครับ
า
อ่าขับโดยต้นซัมวาวนะครับ
ชลบุรีกับแปดริ้วมันอยู่ติดกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
แต่เป็นภาคในการภาคตะวันออกไม่ต้องเย็บ
กี้นี่ยืน
ถึงไม่ต้องเย็บ
กี้นี่ยืนเหงาเลยอะ
เนี่ยไอ้ที่ฟ้าก็อยู่ฝั่งนี้แหละ
เออ
เอาละครับ
เดี๋ยวนะหน้าเฟซบุ๊กเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าเฟซบุ๊กชัยวัฒน์
ทำไมอ่ะ
เห็นแน่
เออ
กูมาขับอ่อน
ชนะจริงที่หนึ่งครับ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ตีโดครับว่าพี่ตีอ่ะพี่ตีครับวัด
แพ้จริงที่สามครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่สุสุวรรณกุศลาบุรวัฒน์ครับ
โอเคฮะพี่ตีโดของเราครับตีเพชรบุรี
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ Pro Modify หรือเกียร์ซิ่งครับนำรถที่ parc fermé เวลานี้ครับ
แปดพันป่ะ
ไม่ถึงครับ Pro Modify ขอดูรายชื่อ
หมดไหมครับ
ไม่ครับ
เอ็ม อี พี
ในรายชื่อมีไว้ทั้งหมด เจ็ดแต่มากี่คันไม่รู้ครับ
อ่ะเข้าจุดเบอร์แล้วครับ
อ๋อยังไม่ถึง
ผมต้องไปเช็ครายชื่อที่เทปแบบต้องฟังแล้วไปแล้วดูไปก่อนดูก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคครับ
ว่าไม่ไม่เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ครับ ใครก็ได้เอาโซ่มาให้กูทีวะ เอาแล้วครับ ต้องเข้ารอบไปให้ได้ครับระหว่างมาร์คการยางกับเอกการงานครับ วัดต้องเอาให้ได้ครับหลังจากที่เสียไปแล้วหนึ่งคันนะฮะ โอ้โหน่าเสียดายรถสภาพพร้อมมากๆรถอาร์ตแบบนี้
ถอยมาเข้าไฟครับ
แต่ แม่ไปฟาวได้ครับนี่แหละครับ กฎเหล็กเลยนะครับข้อแรกในการ battle ห้ามฟาวครับฟาวเมื่อไหร่จบฮะไม่ได้ไปต่อเลย
เอาละครับเช็คมาแล้ว Pro Modify มีรถทั้งหมดห้าคันครับ
ห้าคัน
ต้องครับ
ก็คือในรุ่นของเกียร์ซิ่งห้าคันเพราะฉะนั้น ต้องมี ก็คือคันละสอง run เอาเวลาที่ดีที่สุดนะครับในรุ่นของเกียร์ซิ่งหรือ Pro Modify นะฮะคันละสอง run แต่วิ่งต่อจากเนี้ยก่อนเลยหนึ่ง run
อ่ะเข้าไฟครับ
ต้องครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปวิ่งอีกหนึ่ง run
พักรถแล้วก็ไป Open Unlimited
อ่า
run แรกแล้วก็ dragster หน้ายาว run แรก
Open Unlimited คือ Space Frame
ต้องครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่นี้กันครับทางด้าน track A ครับพงใจแก้วรักเอาไว้
เอาเว้ย
ทางด้าน track A ครับสุวรรณกุลาบุรวัฒน์
อ่ะเริ่มครับ track A ที่หนึ่งสองหกหนึ่งครับ track B หกสองห้าห้ามั้ง
หกจุดหนึ่งจุดสองเท่ากันเลยนะครับ
ครับป๊อกยกไปแล้วครับป๊อกยกไปแล้วครับ
อ้าว เก้าศูนย์ครับหกหนึ่งจุดสองห้าหกครับ
ทำให้ครับ
ยางวัดชลบุรีเข้าไปครับส่วนป๊อกแปดริ้ว
ถ้าป๊อกแล้วรถก็จะมีปัญหานะครับ โอ้โห
เป็นอะไรเอ่ยหกฟุตดีด้วย หนึ่งจุดสองหกหนึ่ง นะฮะใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
ช่างป๊อกก็จะมีปัญหานะครับ
ต้องครับ
แต่ยกไปแล้วนะครับ
อ่ะมาดู เจงยี่สามครับ ไอเปิดชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาปั๊บไปลงข้างไม่เข้าเวลา
เดี๋ยวดูช่างป๊อกนะครับรถเป็นอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยว รอสักครู่นะฮะ อ่ะรถช่างป๊อกนั้นมีปัญหาเรื่องเทอร์โบนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบนะฮะ อ่ะช่างป๊อกกำลังเป็นเทอร์โบนะครับตอนนี้มีปัญหาเทอร์โบนะครับ
เอาละครับ เวลาประมาณ ร้อยเก้าสิบนาที เหลือเวลา
ตอนนี้ลุมกันแล้วครับ
ไอ้จะได้ก็มันเป็นแบบ ไอ้หน้าว่าเราเดินแบบที่ตกงานเลย พอยที่สองแล้วครับต้องแข่งรถต้องแข่งรถต้องแข่งรถเลย ลูกก่อน ผมว่าจะบอกว่าลูกก่อนนะครับ เรา กลางแขนกลางสนามได้ดู ดูเยอะ ดูเยอะแต่ล็อกขาไว้เอาอีกแล้วขาด้วยออกด้วย
อ่ะทำไปเลยครับ เวลาบีบมากนะตอนนี้
เอาก็เวลามันเดินได้ผมว่าไม่โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลยเวลาเดินอยู่ สิบวินาทีสุดท้ายแล้วครับคุณแข่งขันของคุณเดือน เสมาคือได้หรือไม่ แจ้งด้วยนะครับที่แข่งเสมานี่คือ
ทีมงานป๊อกแปดริ้วเลยครับ
เปื่อยหน่อยเขาก็ทำเต็มที่นะ
ขึ้นมือแล้วนะครับพยายามสู้แล้วนะครับแต่มันเกิดปัญหาเรื่องเทอร์โบมันมีปัญหานะครับ
บอกไปเร็วไม่ทันนะครับ
คือมันเปลี่ยนอะ
service แล้วไม่ทัน
ห้านาที
เปลี่ยนเทอร์โบไม่ทันนะครับ
ไม่ทันจริงๆถูกต้องครับ
เพราะเครื่องมันร้อนอันนี้เราเข้าใจแต่กฎมันก็คือกฎครับ
ไอ้ครับต้องขออภัย
กติกาคือกติกา
ขออภัยทีมงาน
อ่ะไปได้ที่สี่ไปครับ
ป๊อกแปดริ้วด้วยนะครับไม่ทันจริงๆครับเพราะฉะนั้นครับ หนุ่ยเป๋อสุพรรณศักดิ์เทอร์โบครับสรายุทธแพงพันธ์ครับรับอันดับสามในรุ่นของ ออนีสู่โปรเทอร์โบสามพันนะครับ
ครับเรียบร้อยฮะ
สามมาเลยผู้ชิงที่หนึ่งนะครับเอารถเข้ามาเลยนะครับผู้ชิงที่หนึ่งครับ
วิ่งได้เลยครับตอนนี้วิ่งได้ก่อนเลยฮะวิ่งวิ่งเอาเวลาก่อนไม่งั้นต้องวิ่ง
จะเป็น หนุ่ยเป๋อสุพรรณนะครับ
เกียร์ซิ่งเขา
อ่ะ ที่หนึ่งเอ่อพี่เปิดได้ที่สามไปแล้วครับแต่ว่า
ของทีมงานหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับมาด่วนเลยนะครับ
ไหนด้วยเดี๋ยวมันจะถลอกกันเบาๆ
ต้องวิ่ง ทำเวลานะครับ
นะฮะด่วนเลยนะฮะขออีกทีหนึ่งเก้ากมสามเจ็ดสองเจ็ดครับด่วนเลย
ด่วนเลยนะครับ
แต่ว่ามาดูกัน
รถยนต์ประหยัดสุด
เอาฮอนด้าครับ
ว่า
เราจะเอารถมาทำการแข่งขันแล้วนะครับ
จะเอาเวลาหรือว่าจะแค่วิ่งเฉยๆนะครับ
ใช่ นี่งามไส้เลยนะ
มาดูกันแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะโชว์เวลาเลยก็ได้ครับ
เลยนะเขาแพ้อ่ะ
ถ้าแพ้มาก็ดูนะ
เพราะว่ายังไงก็ได้ที่สามอยู่แล้ว
เขาใช้เกียร์กระเป๋าคุณแสนได้เลยอ่ะ
อุ้ยเขาปรับตามราคาเกียร์เกียร์ซิ่งเลย
เหรอ
เออก็คัน
สามล้านนะ
อันแหละ
ขายแล้วขายรถยังไม่พอเลย มาดูกันนี้ครับรับอันดับสองแล้วนะครับ
โอ้ ดูแล้วไม่น่าจะ ขับผ่านแล้วเราอะน่าจะเอาเวลาโชว์เลยแหละ
มองว่าโชว์
เออเพราะว่าไม่ต้องเสียอะไรแล้ว
มีสองท่าไม่โชว์เวลา สุดก็ ยกล้อ
เอาอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวดูถ้าท่าเนี้ย
เอ้าเตรียมตัวถ่าย
อ่า
มือถือขึ้นมา
บอกเลยครับไม่เอา
ถ่ายเลยคอนเทนต์ เอาละครับรอชมครับเวลาดีๆฮะนะ
อ่ะมาดูเวลารันนี้ครับว่าพี่เปิดจะกดเวลาไปเท่าไหร่นะครับ
พยายาม ล้อครับป๊อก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 ปัญหาค่อนข้างเยอะครับ
เออ
แข่งเป็นไงครับ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะ รถที่ซ้อมมีปัญหาส่วนใหญ่พอวิ่งจริงนี่อลังการเลยนะ
ถูกต้องครับครับ ชิงไฟนะจ๊ะชิงไฟนะจ๊ะให้สัญญาณด้วยนะจ๊ะ
แล้ววันนี้ถือว่าทุกท่านเนี่ยทุกอู่ทุกสำนักทำได้เต็มที่ทุกคนนะอาจจะเกิดปัญหานั่นนู่นนี่กันบ้าง
ขอรอบเลยครับเป๋อขอรอบได้เลยครับ
เข้าใจด้วย โอ้โหเสียดาย
โอ้ ออกฟาวนะครับ
ฝ่าไปแล้วเอาขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ สี่
มาดูคู่จริงที่หนึ่งครับ
เอาไปเจ็ดสิบห้าบาทพอ
แท็กเอนุยเปิดสุพรรณพบกับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ
เก่งการยางช่างวัดชลบุรีครับ คู่จริงที่หนึ่งในรุ่น สามพัน โปรนะครับ
มาดูคู่นี้ครับแท็ก A ครับอนุวัฒน์มณีอินครับหมายเลขสามศูนย์สี่ครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
เพลินเลยจ้ะ
แม็กวิทยาครับส่วนทางด้านแท็ก B ครับสุวรรณบุษราบุรวัฒน์ครับช่างวัดชลบุรีเก่งการยาง
โอ้ยตัดเลย
อ่ะถอยเข้าเส้นครับดูคู่จริงที่หนึ่งนะครับ
ต้องครับ สลายุทธแพงพันธ์นะครับอย่าเพิ่งถอดชุดแข่งนะครับเตรียมตัวรับถ้วยรางวัลได้เลยนะครับ
คู่จริงที่หนึ่งนะครับ
ถูกต้อง
track A หนุ่ยเปิดสุพรรณครับ
แล้วก็คู่นี้หนุ่ยเผอสุพรรณนะครับแล้วก็
track B เก่งกันยาง จังหวัดชลบุรีครับ
สุวรรณกุศลากุศวัฒน์นะครับหรือตี
ครับ
เดี๋ยววิ่งเสร็จปุ๊บให้ทีมงานรับรถแล้วก็นักแข่งมารับถ้วยรางวัลนะครับ
ครับผม
จะไปกันอย่างว่องไวแล้วก็ไปต่อด้วย Pro Modify หรือเกียร์ซิ่งครับ
รุ่นต่อไปเกียร์ซิ่งนะครับวิ่ง run แรกก่อนวิ่งสอง run นะครับเกียร์ซิ่งมีทั้งหมดห้าคันนะฮะ
ต้องครับ
วิ่ง run แรกก่อนแล้วก็ไปพักรถนะครับแล้วก็ต่อด้วยตัว Space Frame นะฮะ
ใช่หรือ
อ่า
Open Unlimited นั่นเอง
อ่ะมาครับ Track A หกฟุตหนึ่งจุดสองแปดหนึ่งครับ track B ไม่เห็นนะครับผมไปเข้าไปครับ โอ้ยแปดจุดเจ็ดสองเก้าครับเข้าที่หนึ่งไปครับ
ดุยเบอร์ครับโอ้โหดูสิหกสิบฟุตดุยเบอร์
โอ้โห
หนึ่งจุดสอง จังหวัด หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า นะฮะแต่ดุยเข้าไปโดยเวลา แปดจุดเจ็ดสองเก้า ครับส่วนช่างวัดรถเป็นอะไรหรือเปล่า
เดินเข้าไปครับ